แล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ อยากจะกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรองค์อากงนะครับ ท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะฮะที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ บริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ผมก็ได้มีโอกาส เขียนถึงประวัติอีกนิดนึงนะครับ ของเพ่งอังฮูนะครับ หรือว่าปออิ๋วเพ่งอังฮูนะครับ ของทางศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ สมัยก่อนนะฮะได้เคยมีโอกาสได้คุยกับ อากุซีนะครับ แล้วก็ คุณนานานะครับ ถึง ประวัติของ ฮูกระดาษนะครับ ของท่านเจ้าพ่อกวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาสมัยก่อนจะมีแบบแบบใหญ่และแบบเล็กนะครับ แต่แบบเล็กก็ เคยได้เรียนขออากุสีช่วยช่วยช่วยเล่าให้ฟัง ท่านก็ช่วยเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเหมือนกับบางทีเราก็เหมือนกับเผานะฮะแล้วก็ทำน้ำมนต์นะครับอขอให้องค์อากงช่วยในเรื่องของบางทีเราป่วยเราไม่สบายใจเราติดขัดหรือว่ามีความทุกข์ร้อนนะครับ เราก็อาจจะเผาฮูนะครับทำน้ำมนต์รับประทานนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะมาประพรมที่ศีรษะใบหน้าและลำตัวนะครับ แล้วก็ขอพรนะครับ บางครั้งเราก็อาจจะ เหมือนกับเราใช้น้ำ น้ำสะอาดนะครับ แล้วเราอาจจะเผาเสร็จแล้วเราอาจจะกรองออกมาก็ได้นะครับ แล้วเติมน้ำสะอาดแล้วเราว่าอาจจะใช้ ดื่มสามคำนะครับ แล้วประพรมนะฮะเสร็จแล้วเราอาจจะแบ่งบางส่วนก็ได้นะครับ แล้วก็มาเติมกับน้ำสะอาดนะครับ เพื่อขอใช้ในโอกาสต่อต่อไปกราบขอให้องค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูช่วยคุ้มครองปอหอนะครับ ให้เราแคล้วคลาดจากปัญหาและอุปสรรคในเรื่องต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอดีผมได้มีโอกาสแรกๆผมก็ เคยเห็นแต่จำไม่ได้แล้ว แล้วพอดีได้มีโอกาสได้เห็นผ้ายันแบบปออิ๋วเพ่งอังฮูนะครับ ที่เป็นแบบ รุ่นดั้งเดิมเลยนะครับ หรือว่าแบบ ยุค original เลยนะฮะยุคต้นเลยนะครับ แล้วก็ขนลุกเลยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนฮูของศาลเจ้าพ่อกวนอูก็จะมีแบบใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ก็อาจจะมีขนาดเล็กลงมาหน่อยแต่เป็นฮูแบบใหญ่เป็นแบบแบบกระดาษนะครับ เสร็จแล้วผมก็มีโอกาสได้เห็นฮูแบบเล็กนะครับ ที่เป็นปออิ๋วเพ่งอังฮูนะครับ เป็นยิ่งหายากมากๆเลยนะครับ ตอนนี้บล็อกตรงนี้อาจจะ ไม่มีแล้วนะครับ หรือว่าตอนนั้นชำรุดหรืออะไรต่างๆ หรือว่าหาไม่เจอหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็แล้วก็เลยใช้ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูก็จะมีเป็นบล็อกบล็อกปัจจุบันนะครับ ที่เป็นบล็อกแบบกระดาษใหญ่นะครับ แต่กระดาษแบบเล็กเป็นปออิ๋วเพ่งอังฮูนี่ก็ แต่ว่าบ้านลูกศิษย์นะครับ ผมเชื่อเลยนะครับ อย่างชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับ ถ้าเราลองมาถามท่านลูกศิษย์หรือว่าลูกลูกลูกหลานๆของท่านลูกศิษย์นะครับ ผมว่ายังพอมีคนเก็บไว้อยู่นะครับ เพราะสมัยก่อนจะเป็นฮูกระดาษแบบเล็กนะครับ แล้วก็ ผมเคยเรียนถามคุณนานานะครับท่านบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยบางทีเราอาจจะเลี่ยมพลาสติกนะฮะหรือพลาสติกกันน้ำนะครับให้ลูกๆหลานๆห้อยขอให้อากงปอห่อหรือไม่ก็อาจจะใส่ซองพลาสติกหรือว่าห่อห่อถุงพลาสติกนะครับแล้วก็พกติดตัวไว้เวลาเราเดินทางไปที่ไหนหรือว่าเราไปไปไหนอะไรเงี้ยฮะเราก็ขออาราธนาองค์อากงนะครับช่วยปอห่อได้เช่นกันนะครับและเป็นฮูแบบกระดาษที่เป็นแบบใหญ่นะครับสมัยก่อนผมผมจำได้เลยนะครับถ้าเรา เราจะเห็นนะครับบ้านของ ท่านลูกศิษย์นะครับเหมือนกับ อ่าเคยเคยคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะครับท่านก็เล่าให้ฟังว่านะครับสมัยก่อนเราบางบางท่านก็จะติดไว้ที่หน้าบ้านนะครับเหมือนกับให้อากงปอห่อนะครับแล้วพอครบปีเราก็อาจจะเปลี่ยนแผ่นใหม่นะฮะเราก็เอาเอามาเผาในช่วงอ่า อ่าก่อนส่งเจ้าขึ้นสวรรค์หรืออะไรต่างๆแล้วพอตรุษจีนเราก็อาจจะอ่าเอาขอขอจากทางศาลมาแล้วก็มาแปะนะครับขอให้อากงปอห่อนะครับบางท่านลูกศิษย์บางท่านก็อาจจะไปเคลือบนะฮะหรือว่าใส่กรอบพลาสติกนะครับหรือว่ากรอบไม้นะครับแล้วก็อาราธนาขึ้นบนหิ้งบูชานะครับขอให้องค์อากงท่านช่วยปอห่อ ท่านลูกศิษย์ด้วยนะครับก็จะมีแบบแปะที่หน้าบ้านก็มีนะครับหรือว่าจะใส่กรอบบูชาบนหิ้งได้เหมือนกันนะครับนะครับแล้วก็ผมผมเคยจำตำนานได้อ่าอย่างที่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เคยเล่านะครับบางทีในแต่ละปีนะฮะพอใกล้ๆเจ้าลงสวรรค์มานะครับช่วงตรุษจีนก็จะต้องนำ อ่าฮูหรือพยัญเนี่ยฮะไปที่ศาลนะครับแล้วก็ประทับตาด้วยนะฮะก็เป็นตำนานนะครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็มีโอกาสได้นำลงทางเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี คอมมิวนิเคชั่น ดอท เน็ต แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี ซี แชนแนล ดอท เน็ต นะครับเพิ่งเขียนลงเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมและป่าวุฒิต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮาจากอัตรนนึงนะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ